ก่อนจะติดตั้งฟิล์มใสกันรอย ควรพิจารณาข้อนี้เป็นข้อสำคัญ ในการเลือกติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะคะ จุดประสงค์หลักหรือเหตุสำคัญอีกหนึ่งข้อเลยคือสถานบริการอย่างเคสคันนี้เลยเคสตัวอย่างนะคะ ลูกค้าได้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยจากร้านอื่นมา แล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ เกิดทำสีแล้วก็ต้องลอกฟิล์ม ลูกค้าต้องการที่จะติดตั้งใหม่ในส่วนของกันชนหน้า และแก้มข้างซ้าย ทางร้านเราได้แนะนำว่าควรจะกลับไปติดตั้งในร้านเก่าที่เคยติดตั้ง ซึ่ง 1 สีของฟิล์มจะเหมือนกันแล้วร้านที่เขาเคยติดตั้งจะทราบว่าตัวฟิล์มที่ติดให้ลูกค้าเป็นรุ่นไหนจะได้ติดตั้งรุ่นเดียวกัน แต่ลูกค้าแจ้งมาว่าทางร้านได้ปิดตัวลงไปแล้วนะคะ อย่างนี้ก็เหมือนเป็นการลอยแพลูกค้าไกลๆเลยเนาะอย่างร้านเราโอเคค่ะ ลูกค้าเข้ามาปรึกษา เรายินดีให้คำแนะนำและบริการค่ะ ก็ได้เข้าดูแลต่อเนื่องเลย ในส่วนที่การติดตั้งใหม่ตัวนี้กันชนหน้าและแก้มซ้ายนะคะ และก็ดูแลเคลียร์มลภาวะ ให้ทั้งคันดูแลจัดเต็มกันไปเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้งานแบบไหน ต้องงานประเภทไหน ทักสอบถามเราเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
You play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well I cried 'cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire to the rain, you looked to the flames. When it fell, something died 'cause I knew that that was the last time.